โมเดลกระบะ Isuzu D-Max โฉมปัจจุบันถือว่ามีการออกแบบมาดีนะครับ จากยอดขายที่เพิ่มขึ้นในตลาดต่างๆทั่วโลก โดยเฉพาะในเมืองไทย จนกลายเป็นเจ้าตลาดติดต่อกัน สาม ปีซ้อน ทางด้านเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย แม้ว่ากระบะ Isuzu จะไม่ใช่เบอร์หนึ่ง แต่มีการขายดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี เช่นเดียวกันกับปีนี้ที่ทำลายสถิติการขายของปีที่แล้วได้สำเร็จ แม้จะยังไม่สิ้นปีก็ตาม การขาย Isuzu D-Max ในตลาดมาเลเซีย มียอดขายเกือบ สอง เท่าของปีที่แล้ว ส่งผลให้เป็นโมเดลขายดีที่สุดของ Isuzu นับตั้งแต่การก่อตั้งบริษัทตั้งแต่ปี สองพันสี่ โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา มีการขายทั้งสิ้นประมาณ สี่พันหกร้อย คัน แต่ในปีนี้จากการขายในเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน มีตัวเลขการขายไปแล้ว เจ็ดพัน คัน ถือว่าการเติบโตมีทิศทางที่ดีเป็นอย่างมาก กรรมการบริหารของ Isuzu มาเลเซียกล่าว ซึ่งจากตัวเลขเหล่านี้ทำให้ Isuzu D-Max มีส่วนแบ่งในตลาดปิกอัพของมาเลเซียประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดีพอที่จะยึดอันดับ สาม ได้อย่างแข็งแกร่ง รองจาก Toyota Hilux ซึ่งเป็นเจ้าตลาด และอันดับ สอง คือ Mitsubishi Triton โดยลูกค้าที่สนใจสั่งจองตัว Top X-Terrain ต้องรอรถกันนาน สามถึงสี่ เดือนเลยนะครับ สำหรับ Isuzu D-Max เกรดพรีเมียมและ Standard คือเกรดรุ่นที่มีการขายสูงที่สุดนั่นเอง ความน่าสนใจและจุดเด่นของ Isuzu D-Max คือโดยรวมของการออกแบบตัวรถ มีความปลอดภัยขั้นสูง เอ ดี เอ เอส การทำตลาดจะเน้นไปที่การขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ทำให้ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร มีการขับเคลื่อนสี่ล้อให้เลือกด้วย ต่างจากเมืองไทยที่ขับสี่จะมีเฉพาะเครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตรเท่านั้น โดยดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรดังกล่าว จะมีกำลังเท่ากันกับเวอร์ชันไทยนะครับ คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด โดยราคาจำหน่ายของกระบะ Isuzu ในมาเลเซีย แต่ละรุ่นจะมีดังนี้ครับ